Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like an iPod stuck on replay.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LuckyRoom เอานะสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับ betabet สำหรับคอเกมทั้งหลายชอบความสนุกความมันก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับ betabet ที่สุดของความมัน เออ มาอยู่กับ Lucky Neko กับผมวันนี้ ปาฏิหาริย์แมวชม อ่า อ่ะรุยกันก่อนเลยก็มา bet ห้าสิบก็ผมคูณสี่ไปก่อนแล้วไปยับห้อยพร้อมรั่นเลยดอกนี้ดอดอกนี้ เออเฮ้ยพร้อมรั่นจริงกับผมปั่นนะ เอ้ยแซบนัวเลยดอกนี้แซบนัวเลยดอกนี้โซโชซูชิหน้าปลาทรงปลาสดโอ้โหย ระรายใจระรายใจบันเทิงแล้วครับผมดอกนี้คูณแปดไปแล้วบันเทิงแล้วครับดอกนี้เอ้ยพร้อมลั่นพร้อมลั่นเป็นไงล่ะดอกนี้เอ้ยเอาแล้วพี่ชายใหญ่เอ้ยเอ้ย super mega มาถึงขนาดนี้ก็ต้องจัดสักหน่อยเอ้ยผมมาขยับขึ้นสักหน่อยดีกว่าเอออ่าขยับขึ้นครับผมขยับลงขยับขึ้นขยับขึ้นขยับลงขึ้นแล้วก็ขึ้นเลยขึ้นแล้วก็ขึ้นเลยลุงลุงลดลดลุงลุงลดลดเฮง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 เออเออเฮ้ยมาครับผมสิบหมุนครับผมดอกนี้สิบหมุน ไม่รอช้าลุยต่อไม่รอแล้วหน้าใต้ตัวคูณมาแล้ว ตัวคูณคือ basic ขั้นพื้นฐานของ Lucky Neko เลยนะเนี่ย แจกอะไรไม่แจกแจกแต่ตัวคูณเอ้ย อ่ะมาดูกันต่อเออสีชมพูสีม่วงเออดอกนี้สวยเอายังไงอีกทั้งทองทั้งส้มมาหมดครับผมโอ้ย อ้าว sample ไปก่อนเอาเซิร์ฟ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 เออคูณสิบมาคูณสิบมา เอามันต้องแบบนี้ เอามันต้องแบบนี้คูณสิบสี่บอกแล้วมาแต่ตัวคูณแบบนี้ไม่เอาเออสีฟ้าพ่อชายสีฟ้าผู้ชาย ข้าวพันโลข้าวพันโล อ้าวพันสี่ครับผมตอนนี้ผ่านมาหลายครึ่งทางแล้วเนี่ยจะหมดแล้วนี่จะหมดแล้วนี่จะหมดแล้วนี่เอ้ยอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีท่าทางไม่ดีคูณยี่สิบเข้าไป ตัวตัวคูณเข้าสู้เอาตัวคูณเข้าสู้ใจใหญ่คูณยี่สิบสองเออ มาหลัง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 มาหลังหลังเริ่มมาเพราะว่าตัวคูณมันเยอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยรางวัลก้อนโตครับผม อืมยังมีให้รุ้นอีกสองทียังมีให้รุ้นอีกสองทีนี่ไงปาฏิหาริย์ตัวคูณเป็นยังไงล่ะศรัทธามีบารมีเกิดไอแมวนางกวักเอ๋ยเข้าทางครับผมพร้อมลั่นเลยหวานเจี๊ยบเปียบเข้าไปอีกหนึ่งทีเปียบเข้าไปอีกหนึ่งทีอืมตัวคูณเน้นๆตัวคูณเน้นๆเปียบเข้าไปคูณยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปดโป๊ะเข้าไปเออดอกนี้เด้งหนักๆเด้งหนักๆตัวคูณมาอีกผมโอ้ย คูณสามสิบฮัลโหลรางวัลเมกาจ้าพี่ชายใหญ่เอ้ยที่สุดท้ายแล้วด้วยที่สุดท้ายแล้วด้วยที่สุดท้ายแล้วด้วยสิบหมุนครับผมอื้อหือดอกแรกมาห้าพันดอกนี้มาอีกหกพันเจ็ดเออมันต้องแบบนี้แซบหนัวแซบหนัว Lucky Neko โอ้โหกระจังว่าพอสำนีนะสำนีละพอไว้สากรเด้อครับคุณผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมพอได้สนุกได้มันมาทักทงทักทายกันเนาะเออแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ